ต่อยอดในส่วนของทางด้านเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้
อ๋อแน่นอนใช่
ที่เราเรียกกันว่า Southern Economic Corridor ด้วย
ครับ
ตอนนี้ทุกคนในประเทศไทยคุ้นเคยกับคำว่า
เอสอีซี
อี อี ซี แล้ว
ใช่
นะครับในภาคตะวันออกที่มีชลบุรีระยองฉะเชิงเทราแต่ในอนาคตเนี่ย
ครับ ฮะ ฮะ
เราจะให้มันไปกระจุกตัวอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็คงยากเพราะว่าถ้าเกิดประชาชนอยากจะได้พื้นที่สักพื้นที่หนึ่งเพื่อที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือว่าสร้างออฟฟิศสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่ดินตรงนั้นก็ไม่ได้ถูกแล้วนะเพราะฉะนั้นการที่เราจะย้ายมาที่
อืม ครับ
เอส อี ซี ก็คือจะมี สี่ จังหวัดในส่วนของชุมพรระนอง
อืม
นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี
อืม
อันนี้ก็จะเป็นโอกาสที่จะสร้างให้กับทางด้านโซนภาคใต้
อืม
เราก็มีเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย
ครับ
ซึ่งมันก็จะส่งเสริมกันไปเหมือนคล้ายๆที่
อืม
อี อี ซี เรามีเรื่องของอุตสาหกรรมแล้ว มีโรงกลั่น มีโรงประกอบรถยนต์
อืมอืมอืม
มีอุตสาหกรรมอะไรต่างๆมากมาย สี่บวกสาม ด้วยซ้ำไปแล้ว
อืม
SEC สี่ จังหวัดกับทางด้านอันดามันตรงนี้อีก
อีอี
สามจังหวัดครึ่งหนึ่งของของภาคใต้แล้วนะ
ซี ครับ
สิบสี่ จังหวัดภาคใต้
กระจายความเจริญออกไปให้กับทุกจังหวัด
กระจายออกมาไม่ใช่ให้มันกระจุก